สวัสดีครับทุกท่าน ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามสั้นๆ แต่ลึกมาก ถ้าวันหนึ่งคุณมีพร้อมทุกอย่าง อาชีพมั่นคง ชื่อเสียงที่ชาวบ้านเคารพยำเกรง คุณจะกล้าทิ้งมันทั้งหมดไหมครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือชีวิตของหลวงปู่บัว สิริปุณโณ พระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัดป่าหนองแซง จังหวัดอุดรธานี แต่ที่พิเศษคือ หลวงปู่บัวไม่ได้บวชตั้งแต่วัยหนุ่มครับ ท่านบวชตอนอายุ 53 ปี หลังจากผ่านชีวิตฆราวาสอย่างเต็มรูปแบบ เป็นช่างไม้ฝีมือดีที่สร้างบ้านสร้างเรือน เป็นช่างทำตราช่างที่เที่ยงตรงที่คนเชื่อมั่น และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ท่านคือหมอผีที่ชาวบ้านทั้งร้อยเอ็ดเกรงกลัว ท่านเก่งกล้าในอาคม ชำนาญในการปราบผีสางนางไพร ใช่ครับ คนที่เคยยึดถือไสยเวท เชื่อมั่นในมนต์คาถามาก่อน กลับกลายเป็นผู้ที่ค้นพบความจริงข้อใหญ่ว่า พลังที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์ใด ๆ แต่ซ่อนอยู่ที่สติ คือความรู้ตัวในทุกขณะ และนี่คือไอเดียที่ควรค่าแก่การเผยแพร่ในวันนี้ การตื่นรู้ไม่ขึ้นอยู่กับวัยหรือวุฒิการศึกษา แต่มันขึ้นอยู่กับความกล้าที่จะละทิ้งสิ่งที่เคยเชื่อ เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่ภายในเราเอง จากอาคมสู่สติ เป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยแรงผลักจากลูกชาย เราต้องเข้าใจก่อนว่า แม้จะเก่งเรื่องอาคม แต่หลวงปู่บัวเป็นคนมีศีลธรรมติดตัวมาแต่ต้น ท่านรักษาศีลห้าเคร่งครัด ชนิดที่ว่า กุ้งหอยปูปลา ท่านก็ไม่ฆ่า สุราเมรัยไม่แตะเลย นี่คือทุนเดิมแห่งความจริงจังและเมตตา แต่จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เกิดขึ้นเพราะลูกชายของท่านเองครับ หลวงปู่เพ่งพุทธธรรมโม พระบุตรชายของท่าน หลังบวชและได้สัมผัสความสงบของธรรมะ หลวงปู่เพ่งพยายามชวนบิดาให้ละทางไสยศาสตร์ที่ท่านยึดมั่น การสนทนาธรรมของสองพ่อลูก กินเวลานานมากตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งสาง แต่หลวงปู่บัวยังไม่ยอม เพราะท่านคิดว่าลูกชายแค่ไปเรียนหนังสือธรรมะมาเท่านั้นเอง จนกระทั่งพระอาจารย์สุภีมาช่วยเทศโปรด ท่านฟังเพียงไม่นาน แล้วประกาศอย่างเด็ดขาดว่า เลิกทุกอย่าง ของทั้งหมดไม่เอาอีกแล้ว และเมื่อท่านเลิก ท่านเลิกเด็ดขาด ไม่เหลียวหลังกลับไปยึดติดกับอำนาจเก่า หลังจากนั้นหลวงปู่บัวเริ่มฝึกสมาธิด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ท่านบอกว่า เวลาไถนาก็บริกรรมคำว่าพุทโธ ปักกล้าทุกต้นก็มีพุทโธอยู่ในใจ ท่านใช้พุทโธเป็นเครื่องมือทำงาน ท่านกล่าวว่าทำงานกับพุทโธไม่เหนื่อยเลย ทำได้ทั้งวัน ท่านใช้ชีวิตฆราวาสถึง 8 ปี ในการสร้างสมาธิจากนา จากดิน จากหยาดเหงื่อ เตรียมจิตใจให้พร้อมกับการบวชที่แท้จริง เมื่อท่านบวชในปีพ.ศ. 2482 วัย 53 ปี ท่านไม่รอเวลา เพราะมีพื้นฐานแห่งสติอยู่แล้ว และไม่นานก็กลายเป็นผู้มีปฏิปทารวดเร็ว สุขาปฏิปทา ขิปปภิญญา ในพรรษาแรก ท่านป่วยหนัก เจ็บหูอย่างรุนแรง แทนที่จะฉันยา ท่านกลับถือยาไปนั่งสมาธิใต้ต้นลำดวน นั่งภาวนาอยู่ตรงนั้น 3 วัน 3 คืน ใช้ความเจ็บปวดเป็นอาจารย์ เอาทุกขเวทนาเป็นเครื่องฝึกจิต และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ เมื่อท่านไปกราบหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่มั่นทักท่านทันที ทั้งที่ไม่เคยพบกันมาก่อน ว่า ตอนที่ท่านบัวนั่งอยู่ใต้ต้นลำดวน3 วัน 3 คืนนั้น ท่านทำอย่างไร หลวงปู่บัวตอบว่า กระผมพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงปัจจุบัน เห็นการเกิดดับชัดเจนในใจ หลวงปู่มั่นรับรองว่า ถูกทาง และกล่าวต่อหน้าหมู่คณะว่า ท่านบัวคือผู้ปฏิบัติที่มีสติแก่กล้าอย่างแท้จริง นี่คือการยืนยันว่า การปฏิบัติที่เด็ดเดี่ยวและสติที่แน่วแน่ สามารถทะลุทะลวงอวิชชาได้ แม้แต่ไม่เคยอ่านตำราใดๆก็ตาม ความเด็ดเดี่ยวยังไม่จบแค่นั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านไปภาวนาที่ถ้ำจันทร์จังหวัดหนองคาย ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าไม่ได้ธรรมะจะไม่ลุกจากที่ แม้ชีวิตจะดับสลายไป ท่านนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น 11 วัน 11 คืน โดยไม่ฉันอาหาร ข่าวลือว่าท่านมรณภาพแพร่ไปจนถึงหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน หลวงตาบอกว่า ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้น ต้องตายแน่ จึงส่งพระมานิมนต์ พร้อมกำชับว่า ถ้ามรณภาพแล้ว ให้ลงมา ถ้ายังไม่มรณภาพก็ให้ลงมา ใครจะขัดขวางไม่ได้ หลวงปู่ยอมออกจากการภาวนาด้วยร่างกายที่อ่อนเพลีย และถูกหามลงเปลมาตามคำสั่งของครูบาอาจารย์ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการสละชีวิต เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตครับ ตลอดชีวิตการธุดงค์ ท่านสอนเราผ่านอุปมาอุปไมยจากธรรมชาติ ท่านเดินธุดงค์ทั่วป่า พบสัตว์ร้ายมากมาย ทั้งงูเห่า เสือสิงห์ และควายป่า ท่านสังเกตว่า พอมันรู้ว่าเรานิ่ง ไม่สนใจมัน มันก็หลีกไปเอง ธรรมข้อนี้ลึกมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสัตว์ มันคือกิเลสในใจของเราทุกคน ถ้าเราไม่สนใจมัน ไม่ปรุงแต่งตามมัน ไม่สร้างเรื่องราวให้มันมีชีวิต กิเลสก็จะหมดฤทธิ์ไปเอง ท่านยังสรุปหลักปฏิบัติให้ลูกศิษย์ไว้ สามประเด็นสำคัญที่เรานำมาใช้ได้ทันที คือ การภาวนาต้องกล้า คือต้องมีใจอาจหาญ อย่าอ่อนแอ เพราะถ้าอ่อนแอ กิเลสจะเข้าโจมตี ระวังปัจจัยเครื่องต่อ คือ ลาภยศสรรเสริญ คือตัวต่อภพต่อชาติ ถ้าไม่ระวัง มันอาจจะต่อทางลงนรกได้ จงพิจารณาว่า เราใช้ปัจจัยเหล่านี้เพื่ออะไร สติกับจิตต้องเท่ากัน ท่านเปรียบว่าเหมือนตราชั่งที่ต้องสมดุล ถ้าสติเบา จิตจะแกว่ง ถ้าจิตอ่อน สติจะไม่มั่นคง การตื่นรู้คือการรักษาสองสิ่งนี้ให้สมดุลอยู่เสมอ เป็นแรงบันดาลใจส่งท้าย หลวงปู่บัวละสังขารในปี พ.ศ. 2518 แต่ท่านทิ้งไว้ซึ่งอัฐิที่กลายเป็นพระธาตุสุกใสและงดงาม เป็นเครื่องยืนยันว่า อริยบุคคลยังมีอยู่ในยุคของเราเอง ลองคิดดูสิครับว่า ชายผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้เคยเป็นหมอผี ผู้เริ่มต้นบวชเมื่ออายุมาก แต่ด้วยสัจจะและความเพียรที่ท่านใช้ชีวิตเข้าแลก ท่านกลับเข้าถึงความจริงสูงสุดแห่งธรรมได้ ถ้าท่านทำได้ แล้วเราทำไม่ได้อย่างไรครับ การรู้แจ้งไม่ใช่ของคนหนุ่ม ไม่ใช่ของนักปราชญ์ แต่มันเป็นของทุกคนที่กล้าหยุดและกล้าดูใจตัวเอง ขอให้ทุกท่านนำเอาความเด็ดเดี่ยวในการเปลี่ยนแปลงของหลวงปู่บัว มาเป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้กับกิเลสในชีวิตของคุณเอง และจงจำคำของหลวงปู่บัวไว้ว่า เครื่องมือที่ดีที่สุดในการดูพระดีพระแท้ คือการทำตัวเราเองให้เป็นพระ ขอบคุณครับ